สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่ผม NANDORN นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมที่มีคนส่งมาให้ผมใน Discord นะครับนะว่าอยากให้ผมเนี่ยลองเล่นหน่อยนะครับนะเพราะเขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยมันเศร้ามากเลยนะครับนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเศร้ายังไงนะ อ่ะก็ข้างหน้าเกมนี้ผมก็เห็นว่ามีคำเตือนด้วยนะครับนะก็คือเขาบอกว่าเว็บนี้เนี่ยมีเนื้อหาเกี่ยวกับความรู้สึกและความทรงจำที่คุณมีในวัยเด็ก หากคุณมีพาสภาวะจิตใจที่ไม่มั่นคงยังรับมือกับสภาวะทางอารมณ์ลบของตนเองได้ไม่ดี หรือมีความทรงจำเกี่ยวกับการเติบโต หรือเกี่ยวกับการเกี่ยวกับบ้านที่ไม่อยากนึกถึงโปรดพิจารณาความเสี่ยงก่อนลงมือทำแบบทดสอบนะแบบกันเลยทีเดียวนะ <laughs> หากคุณรู้สึกไม่สบายใจระหว่างการเล่นสามารถหยุดเล่นได้ตลอดเลยนะ การดูแลใจตัวเองสำคัญกว่าอะไรทั้งสิ้น โอเค หน้านี้นะครับก็ตรงนี้ก็จะมีกดแตะไปต่อนะครับนะอ่ะแล้วก็จะโหลดใช่ไหมอ่าโอเคนะครับนะก็เราก็มาอยู่ที่หน้าเกมแล้วเนาะโอเค ก็นี่น่าจะเป็นชื่อเกมนะครับ วิชาชีวิตนะครับน่าจะเป็นชื่อเกมมั้งวันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะโอเค งานนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการวิชาชีวิตอ๋อเป็นโครงการนะครับท่านผู้ชมเอ่อโดยกองทุนเอ่อเพื่อความเสมอภาคเอ่อทางการศึกษาเอ่อกสเอ่อกสศนะครับทุกประสบการณ์คือเรียนรู้ที่ไม่ได้อยู่แค่ในห้องเรียนชีวิตสอนอะไรมากเรามากมายบทเรียนจากประสบการณ์ที่มีคุณคำเล่านั้นหล่อหลอมจนกลายเป็นเราเอ่อจนกลายเป็นเราสิเราอะไรล่ะ <laughs> จนกลายเป็นเราในวันนี้เราอยากชวนคุณมาใช้เวลาเจ็ดนาทีนี้อ๋อเจ็ดนาทีโอเคให้ผ่านไปเอ่ออย่างช้าๆตกตะกอนเรื่องราวที่อาจลืมไปรวมส่งต่อวิชาชีวิตและขอบคุณตัวเองที่เติบโตขึ้นในทุกวันไปด้วยกันโอ้โอเคโอเคนะครับก็ตรงนี้มันใช้เราใส่ชื่ออ่ะซึ่งผมก็ได้ลองเข้ามาเล่นแล้วแหละนะครับนะคือเล่นแค่ตอนเริ่มต้นนะครับตอนเริ่มต้นคือมันจะมีนกบินมาแหละนะครับนะเออแล้วก็จะมีอะไรให้เราอ่านนะครับเออซึ่งผมก็หยุดตรงนั้นนะครับนะคือลองเล่นแค่ตรงนั้นนะครับเออคือมันเออตรงนั้นแหละที่ผมลองเล่นโอเคก็มันก็จะให้เราใส่ชื่อนะครับซึ่งผมก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะโอเคแล้วก็ให้เราใส่อายุโอเคใส่เข้าไปเลยเพศไม่ระบุเออจะชายชายชายเออไม่ระบุก็ไม่ได้สิบุคคลทั่วไปนักเรียนอ่ะบุคคลทั่วไปนะครับมาพวกผมไม่ได้เรียนแล้วนะเออโอเคก็เขาบอกว่าคุณต้องการให้เราบันทึกคำเอ่อตอบของคุณเพื่อส่งให้คุณเอ่อในภายหลังหรือไม่เออก็ต้องการครับโอเคกดต่อไปเลยมาโอเคเขาบอกว่าแตะหน้าจอเพื่อไปต่อนะครับโอเคอุ้ยอุ้ยผมลืมลดเสียงแป๊บนึงขอลดเสียงโอเคเมื่อกี้เสียงเกมมันดังไปหน่อยนะครับนะเออก็เลยต้องอันนี้ใหม่นะครับนะโอเคเขาถามว่าเอ่ออากาศวันนี้เป็นยังไงนะครับนะก็อากาศตอนนี้เนี่ยก็ ครึมๆนะวันนี้ แต่ว่า มันไม่มีให้หลอบ ไม่ให้หลอบ <laughs> มันไม่มีให้ตอบ ไม่มีให้ตอบนะ แต่ว่าผมคิดว่าเออท้องฟ้ามันก็สวยดีนะ วันนี้ ก็ก็สวยนะ เออก็สวยอยู่นะครับ แต่ว่าครึมๆหน่อย เอ่อคุณแหงนหน้าขึ้นมองฟ้า โอเค โอ้ อันนี้เป็นรูปภาพเลยใช่ไหม ตอนนี้คุณกำลังเอ่อนั่งอยู่บนรถนะครับ รถคันนี้กำลังแล่นย้อนกลับไปยังที่ที่คุณจากมา แล้วกำลังย้อนเวลากลับไปบ้านที่คุณอยู่ในวัยเด็กกัน บ้านที่อยู่ในวัยเด็กเหรอเอ่อความรู้สึกเมื่อคิดถึงบ้านหลังนี้คือผมก็ ผมคิดถึงอยู่โอเคคิดถึงอยู่นะครับ อ่ารถจอดลงที่จุดเริ่มต้น บ้านที่คุณเห็นยังเหมือนกับความทรงจำ ล่าสุดที่คุณจำได้ ล่าสุดที่คุณจำได้เพราะนี่คือสถานที่ในความทรงจำของคุณ สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยความทรงจำทั้งดีและไม่ดี แต่ทีนี้ก็คือที่ที่คุณโตขึ้นมา ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะ คุณเปิดประตูเข้าไปอ๋อนี่คือเราเปิดประตูเข้ามาในความทรงจำของเราแล้วนะครับ กวาดสายตาไปทั่วบ้านแล้วคิดถึงบรรยากาศเดิมๆที่มันเคยเป็นสมัยคุณยังเด็ก โอ้โห สมัยผมยังเด็ก ยังจำได้ไหมว่าสิ่งที่คุณชอบทำในวัยเด็กคืออะไร เอ่อยังจำได้ สิ่งที่คุณชอบทำในวัยเด็กคือ เอ่อ สิ่งที่ผมชอบทำในวัยเด็กเหรอในวัยเด็กผมก็ชอบ แบบว่าดูหนัง ประมาณนั้นนะครับ ดูหนัง นะครับ ดูหนังเอ่อแล้วก็แบบ ไม่รู้มันตอบได้เท่าไหร่นะมันตอบได้แค่คำตอบเดียวหรือเปล่า หรือมันตอบได้อีก ผมไม่รู้นะเดี๋ยวผมลองตอบหลายๆคำตอบแล้วกัน นะครับ ดูหนังแล้วก็เล่นเกมนะครับเอ่ออ่านหนังสือด้วยนะครับอ่านหนังสือด้วย โอเคไปต่อ คุณก้าวเดินต่อและหยุดลงที่โต๊ะหนังสือ บนโต๊ะของคุณมีหนังสือเล่มหนึ่งวางไว้อยู่ อ้าวมีหนังสือครับ คุณเปิดหนังสือเล่มนี้ขึ้นอ่านภายในมีลายมือที่คุณคุ้นเคยเขียนข้อความถึงคุณไว้ โอเคเราเปิดอ่านแล้ว สวัสดี NANDORN มาเยอร์ <laughs> อ๋อมันเป็นชื่อผมเลยเนาะชื่อจริงนะครับชื่อจริงผมนะครับ ชีวิตช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง เอ่อ ก็ดีนะโอเค ก็ดีนะอ่าก็ดีนะไปก่อนนะครับคือ แน่นอนนะคือบางช่วงมันก็มีอะไรที่ไม่ดีเข้ามาบางช่วงก็ดีนะครับผมก็เลยคือช่วงนี้มันก็ดีอยู่แหละนะครับนะ นะดีนะครับทั้งสุขภาพทั้งใจทั้งอะไรก็ดีนะครับนะ โอเค นะครับคือถ้าผมเล่นต่อไม่ไหวแล้วเดี๋ยวผมหยุดนะเดี๋ยวผมหยุด สิ่งที่เธออยากทำตอนเด็กตอนนี้เธอได้ทำมันหรือยัง อยากทำตอนเด็กเหรอตอนเด็กคือ อ่ะเอาง่ายๆคือช่วงตอนช่วงประมาณ เอ่อตอนผมอายุสิบสามเนี่ยนะครับ ผมเคยคิดว่าเอออยากจะ เป็นนักร้องนะครับนะเออแล้วก็คือยังไงอะ คิดว่าอยากจะเป็นนักร้องแล้วก็ อยากจะเป็นนักแคสเกมด้วยนะครับนะคือตอนนั้นผมก็ดูคลิปเอ่อคือนักแคสเกมคนแรกที่ผมดูก็น่าจะเป็นพี่เอกนะครับพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์นะครับประมาณนั้นนะครับนะคือนั่นแหละทำให้ผมอยากจะลอง cast เกมดูแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยคือผมอัดคลิปยังไม่เป็นนะครับนะเออ แต่ว่าตอนนี้ผมก็ได้ลองทำแล้วก็ ก็ได้แล้วล่ะนะครับ ก็ก็ค่อนข้างนะ ค่อนข้างนะละกันนะครับนะยัง ยังไม่อันนี้เท่าไหร่นะครับนะ ยังไม่แน่ใจว่าผมจะทำช่องนี้ไปเรื่อยๆหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าผมจะทำไปเรื่อยๆแหละไม่ได้เจอกันตั้งนาน ยังชอบดูหนังเล่นเกมอ่านหนังสืออยู่หรือเปล่า เอ่อก็ยังชอบอยู่นะ อืมยังชอบอยู่นะครับ แต่เล่นเกมนี้ไม่ค่อยได้เล่นหรอกนะครับนะ มีอะไรอย่างอื่นที่ต้องทำนะครับนี่ขอถามหน่อย เธอชอบตัวเองตอนนี้ไหม ไม่มั่นใจมีชอบบ้างแล้วก็อ๋อมีให้เราตอบสามช้อย ฉันไม่ชอบตัวเองเท่าไหร่คือยังไงอ่ะ คือผมก็ไม่ไม่ค่อยมั่นใจนะว่า ยังไงอ่ะ มีชอบบ้างแล้วก็ไม่ชอบบ้างเออประมาณนั้นแหละนะครับนะ โอเค แล้วถ้าเทียบกับเมื่อก่อนเมื่อก่อนตอนเธอยังเด็กกว่านี้ เธอชอบตัวเองตอนนี้หรือตอนเด็กมากกว่ากัน เอ่อมีสองช้อยนะครับให้ตอบก็คือฉันชอบตัว ฉันตอนนี้มากกว่า ฉันชอบตัวฉันในตอนเด็กมากกว่า ผมว่านะ ตอนเด็กนะครับมันก็คือความทรงจำ ผมคิดว่า คือมันก็ดีอยู่แหละนะตอนเด็กๆช่วงเด็กๆแต่ผมคิดว่า เราเนี่ย เราเอาช่วงนี้นะครับให้ดีที่สุดผมคิดว่านะ อ่ะผมผมว่าผมชอบช่วงนี้สุดแล้วเพราะว่า ผมได้แบบได้เรียนรู้สังคมคือยังไงอะคือแบบ เออได้รู้จักกับคนที่ผมไม่เคยรู้จักมาก่อนอย่างเช่นการทำช่องนะตอนนี้นะครับนะ ในหน้ากระดาษนี้คุณพบตัวเองในวัยเด็กที่ซ่อนเอาแล้วผมกดไป <laughs> ที่ซ่อนอยู่นะครับอ่ะโปรดพลิกกระดาษเอ่ออย่างเชื่องช้าและใช้เวลาตรงนี้พูดคุยกับตัวคุณเอง ในวัยเด็กนะครับ คุณคิดว่าเด็กคนนี้ คือตัวคุณในช่วงอายุไหน อนุบาลประถม ช่วงที่ผมอยู่ อ่าสัตหีบอยู่อยู่ชลบุรีอ่ะช่วงที่ผมอยู่ชลบุรีนะครับ ก็คือผมอยู่อนุบาลกับประถมนะครับ แต่ผมคิดถึงช่วงประถมมากกว่านะ เออ คือช่วงประถมนี่คือมันเป็นอะไรที่ ก็สนุกนะ คือแบบผมได้ไปแบบทัศนศึกษาอะไรไปกับเพื่อนๆอะไรอย่างนี้ นะครับ โอ้โหผมก็คิดถึงแต่ก่อนเลยแต่ก่อนนี่คือแบบเพื่อนจะชอบพาไปห้องคอมพิวเตอร์แล้วคือแต่ก่อนคอมพิวเตอร์นี่มันจะไม่ใช่แบบจอแบนไงมันจะเป็นแบบใหญ่ๆเลยอะเออมันอ้วนเหมือนเหมือนทีวีอะนะครับ เออเพื่อนก็จะชอบพาไปเปิดดู อะไรอะการ์ตูนโหด อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออชอบพิมพ์ไปว่าการ์ตูนโหดนะครับนะ อืมผมก็จำชื่อหนังไม่ได้แล้วแหละนะชื่อการ์ตูนมันก็ไม่ได้แล้วแหละนะแต่ก่อนไปนี่ชอบเปิดดูตลอดนะครับอ่ะวัดถมนะครับนะ ขอประถมแล้วกัน ไม่ได้เจอกันนานแล้วสินะ อุ้ย ยังไหวไหมเนี่ย <laughs> เออน่าจะไหวอยู่นะครับเล่นต่อแล้วกัน เล่าให้เขาฟังทีว่าตอนนี้คุณกลายเป็นผู้ใหญ่แบบไหนแล้ว เป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง โตแบบไหนแล้วก็คือผมผมโตคือคือผมก็ไม่ผมก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่นะคือเขาถามมาว่าให้เราเล่าให้เราเล่าให้ฟังเอ่อเขาฟังทีเอ่อว่าตอนนี้คุณกลายเป็น ผู้ใหญ่แบบไหนแล้วนะครับก็คือผม ขาดความมั่นใจในตัวเองนะครับนะเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง โอเค มันยากไหมนะการโตขึ้น โตขึ้นเหรอ เฮ้ย กว่าเราจะโตได้ไม่ใช่ง่ายๆนะ อ่ะผมตอบ ยากแล้วกันนะครับนะ เอ่อกว่าจะโตมาได้ขนาดนี้คุณต้องผ่านอะไรมาบ้าง เอ่อ ผ่านอะไรมาบ้างเหรอ เอ่อ จะตอบยังไงดี ความสุขความทุกข์แล้วกันนะครับ ไม่รู้จะตอบอะไรนะครับ อ่ะ ไปต่อ เด็กคนนี้กำลังกังวลเกี่ยวกับการต้องโตขึ้นช่วยทำให้เขารู้สึกดีขึ้นหน่อย เล่าให้เขาฟังที ว่ามันจะมีเรื่องดีๆอะไรดีๆที่รอให้เขาไปเจอในอนาคตบ้าง ผมจะตอบยังไงเดีย คือให้เราให้เราเล่าให้ฟังใช่ไหม เรื่องอะไรดีๆที่รอ ที่เขาจะเจอในอนาคต ความสำเร็จแล้วกันครับ ผมเชื่อว่า สักวันต้องมีความสำเร็จเข้ามาแน่นอนนะครับ ในอนาคตนี้นะครับขอตอบความสำเร็จ นะครับ โอเคเหมือนเด็กคนนี้จะรู้สึกดีขึ้นบ้างแล้วโอเคสักวันหนึ่งเด็กคนนี้จะโตมาเป็นคุณ ในโลกนี้คงไม่มีใครรู้ว่าเด็กคนนี้จะต้องโตไปเจอกับอะไรได้ดีไปกว่าคุณ คำถามสุดท้ายก่อนที่คุณจะไม่ได้เจอเด็กคนนี้อีก ช่วยให้กำลังใจเด็กคนนี้ในการโตขึ้นหน่อย โอเค ผมผมจะให้กำลังใจแบบนี้แล้วกันนะครับนะ อย่าท้อกับชีวิต อ่ะ สู้ต่อไปอย่าท้อกับชีวิตนะครับผมอยากจะบอก อ่ะคือเด็กคนนี้ก็คือตัวผมเองนะครับนะคือผมอยากจะบอกตัวเองว่าให้สู้ต่อไปแล้วก็อย่าท้อกับชีวิตนะครับนะไม่ว่าจะเจออะไรผมก็จะสู้ต่อไปนะครับนะนะทั้งตัว อ่าเด็กในความทรงจำของผมเองนะความทรงจำในตอนเด็กของผมแล้วก็ผมในตอนนี้นะครับนะจะสู้ต่อไปนะครับนะแล้วผมขอให้เด็กที่อยู่ในความทรงจำของผมเนี่ยสู้ต่อไปเหมือนกันนะครับนะทั้งผมในตอนเด็กและตอนนี้ไปครับก่อนที่คุณจะต้องไปเด็กคนนี้มีอะไรจะพูดกับคุณโอเคครับมาพูดมาเลยสู้ต่อไปอย่าท้อกับชีวิตขอบคุณมากนะพี่ที่พยายามมาตลอดเก่งมากเลยที่โตมาได้ขนาดนี้เหนื่อยไหมการโตขึ้นโตขึ้นเหรอคือการโตขึ้นมันก็ก็ไม่ได้เหนื่อยนะคือผมไม่รู้ดิอ่ะมันก็ก็เหนื่อยอยู่แหละนะครับแต่ว่าผมไม่รู้จะตอบยังไงอะแต่ว่าตอนนี้คือแบบ <laughs> ผมเสียงสั่นๆแล้วตอนนี้เนี่ยไหวไหมไหวสิเออไหวสิทำไมจะไม่ไหวมีอะไรที่อยากขอบคุณหรือขอโทษตัวเองจากการเติบโตที่ผ่านมาไหมมันดีที่สุดแล้วผมตอบอย่างนี้แล้วกันนะครับนะคือเขาบอกว่ามีอะไรอยากจะขอบคุณหรือขอโทษตัวเองไหมก็คือผมบอกว่ามันดีที่สุดแล้วนะครับนะดูเหมือนพี่จะผ่านเรื่องมาเยอะมากเลยนะตอนนี้เราสองคนคงยังไม่ได้เป็นคนแบบที่เราอยากเป็นหรือบางทีก็ยังตอบตัวเองไม่ได้ว่าอยากเป็นคนแบบไหนแต่ไม่เป็นไรนะโอเคยังทำไม่ได้ก็ไม่ได้หมายความว่าที่ผ่านมาไม่ได้พยายามมาโดยตลอดนี่นานี่นา <laughs> เออเก่งมากเลยที่ผ่านมาได้ขนาดนี้ต่อจากนี้ก็พยายามเข้านะพี่ขอบคุณครับ <laughs> อย่ากดดันตัวเองมากนะเฮ้ยเฮ้ยเขารู้ได้ไงอะว่าผมกดดันเฮ้ยเขารู้ได้ไงอะก็แน่นอนเขาต้องรู้อยู่แล้วเพราะเราตอบคำถามใช่ไหมถ้าไม่ไหวเมื่อไหร่ไว้เรามาดูหนังเล่นเกมอ่านหนังสือกันเหมือนเมื่อก่อนไงเขาจะคอยอยู่ข้างๆพี่เอง อืม มีบ๊ายบายด้วยนะครับ หน้ากระดาษพลิกต่อไป เดี๋ยวจะมีต่อเหรอ คุณไม่สามารถย้อนหน้ากระดาษที่พลิกต่อไปเรื่อยๆได้ หน้ากระดาษหลุดลงที่หน้าสิบแปด เราทำไมเสียงดนตรีหายอะ ตัวคุณในวัยเด็กหายไปแล้ว สิ่งที่คุณได้เรียนรู้ตลอด สิบแปด ปีที่เติบโตคงมีทั้งเรื่องดีและไม่ดี แต่ความทรงจำทั้งหมดนั้น ก็หล่อหลอมให้คุณกลายเป็นคน อ่า กลายเป็นคุณในวันนี้ ขอบคุณมากนะ ทุกการเติบโตและการเปลี่ยนแปลงที่ผ่านมา คงให้บทเรียนคุณมากมาย ชีวิตที่ผ่านมาสอนให้คุณรู้อะไรบ้างเหรอ สอนให้รู้จักดูแลตัวเองมากขึ้น นะครับ ชีวิตที่ผ่านมา โอเค ต่อไปครับ น่าจะจบแล้วละมั้ง สอนให้รู้จักดูแลตัวเองมากขึ้น ข้อความนี้คือบทเรียนชีวิตอันมีค่าที่ต้องใช้กว่า สิบแปด ปีในการกลั่นกรอง คุณอนุญาตให้เราเผยแพร่ให้คนทั่วไปได้ร่วมเรียนรู้และร่วมเติบโตไปกับคุณไหม ยินยอมไปเลย สอนให้รู้จักดูแลตัวเอง อ๋อ โอเค เป็นอันคำที่ผมเขียนนะ ประโยคที่ผมเขียนนะ คุณคิดว่าบทเรียนชีวิตนี้เป็นบทเรียนวิชาอะไร วิชามิตรภาพและความรัก วิชาความสัมพันธ์ในบ้าน วิชาที่ได้เรียนรู้จากคนอื่น วิชาจากความผิดพลาด วิชาพึ่งพาตนเองครับผม <laughs> หน้ากระดาษพลิกต่อไป และจะยังคงพลิกต่อไปเรื่อยๆจนกว่าหนังสือเล่มนี้จะจบลง ไม่มีใครรู้ว่าหนังสือเล่มนี้จะพาบทเรียนอะไรมาให้คุณอีก แต่ แต่อะไร โตต่อไปนะตัวเอง ตัวฉันเอง หนังสือถูกปิดลง โอเค ปิดเรียบร้อยครับ เหมือนเป็นไดอารี่เราเลยนะครับ อะไรประมาณนั้น นี่คงถึงเวลาที่คุณต้องกลับไปใช้ชีวิตอีกครั้ง ก่อนที่คุณจะก้าวออกจากบ้านไป มีของที่ระลึกจากการกลับบ้านส่งถึงคุณไว้ในกล่องไปรษณีย์ กดเพื่ออ่าน อ่านเลย ชีวิตสอนให้เรารู้เยอะแยะมาก จนอธิบายไม่ถูก แต่ฉันจะสู้และก้าวผ่านมันต่อไป แตะเพื่อไปต่อครับ ขอบคุณที่มาร่วมการเดินทาง ย้อนดูการเติบโต ฐานดอลลี่ไบเยอร์ โอ้ โอเค เราสามารถแชร์ได้นะครับ อ๋อ เลื่อน เลื่อนดูได้นะครับ ดินสอที่ถูกเหลา สอนให้รู้จักดูแลตัวเองมากขึ้น ฐานดอลลี่ไมเยอร์ วิชาของชีวิตใช่ไหม ของที่ระลึกจากบ้าน อ๋อ เป็นจดหมาย ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ นะสำหรับ เอ่อ เกมนี้นะครับนะ <sighs> ตอนนี้รู้สึกใจสั่นมากจริงนะครับนะหลังจากเล่นจบนะครับแต่ว่าผมก็เล่นมาต่อได้นะ เออ คือผมเลือกชีวิตในประถมไงเออช่วงประถมนี่คือผมแบบผมชอบ ดูหนังนะครับ อืมนั่นแหละก็อย่างที่ผมได้ตอบไปนะครับนะ ว่าดูหนังอ่านหนังสือ เล่นเกมนะแล้วก็ผมต้องบอกก่อนว่าแต่ก่อนเนี่ย ถ้าเป็นช่วงมัธยมนี่ผมติดเกมมากนะครับ <laughs> แต่อันนี้ผมมาเล่นให้ดูในช่วงประถมนะครับนะ ช่วงที่แบบยังเด็กๆจริงๆนะครับนะ ก็ ถือว่าทำให้ผม รู้สึกดีอยู่นะคือมันไม่ได้ทำให้ผมแบบรู้สึกแย่เลยนะครับ <sighs> มัน รู้สึกดี คือคือดีอะนะครับคือไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับนะแต่ดีนะครับนะ นะได้มาทำช่องแล้วก็ เอ่อรู้จักกับคนที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนนะครับคือมันมันดีอะคือผม คือไม่เคยรู้สึกอะไร แบบนี้มาก่อนนะครับคือรู้สึกดีมาก นะครับ นะผมต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันมานะครับไม่งั้นผมก็คงไม่ ทำคลิปมาเรื่อยๆจนถึงวันนี้หรอกนะครับแต่คือต้องขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับ โอเคก็ถ้าใครนะครับอยากจะลองเข้ามาเล่นนะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ตรงด้านล่างคลิปเลยนะครับนะ อืม นะตรงนี้ก็สามารถแชร์ลงไปเฟซได้นะครับนะก็ขอโอ้ยเสียงสั่น เสียงสั่นอะเสียงสั่นจริงๆนะครับหลังจากเล่นจบนะครับ ตอนเล่นนี่คือรู้สึก ใจมันสั่นๆนะครับสั่นๆแล้วก็ เออใครใครจะว่าผมเฟกหรืออะไรก็ ก็แล้วแต่นะครับนะแต่ว่าผม แต่มันคือความจริงนะครับความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ นะ โอเคนะครับคือ ผมผมไม่ร้องไห้หรอกนะครับร้องไห้ทำไมก็เป็นความทรงจำของเราเนาะ <laughs> นะครับ โอเคนะครับก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับนะก็ถ้าใคร มีชีวิตที่ พบกับความทุกข์หรืออะไรความทุกข์ยากอะไรก็อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งท้อนะครับนะสู้ต่อไปนะครับเหมือนที่ผม ทำอยู่ตอนนี้นะก็คือสู้ต่อไปนะครับนะ โอเคก็ผมก็ไม่รู้ว่าระหว่างที่ผมอัด เกมนี้อยู่นี่คือมีเสียงรบกวนอะไรไหมนะครับเพราะเขาก็ทำงานอยู่ข้างๆนะครับ เออเขาทำงานอยู่ข้างๆนะครับ น่าจะก่อสร้างหรือ อะไรสักอย่างแหละนะครับนะโอเคเสียงสั่นมากแล้วนะครับก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปนะครับ สวัสดีครับอ่ะก็เดี๋ยวผมลืม นะครับถ้าผมหายไปไหนก็อย่าเพิ่ง กด unsub นะ <laughs> ครับติดตามเป็นกำลังใจให้ผม นะครับ ขอบคุณครับไปแล้วครับสวัสดีครับ